ถ้าเราเอาออกผิดวิธีนะคะ รากเขาจะบอบช้ำแล้วก็จะทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโตไปอีกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางให้บอนสีของเรานะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าบอนสีเราควรเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนวิธีการสังเกตก็จะอยู่ที่ใบนะคะ อันดับแรกก็คืออยู่ที่ใบของบอนสีนะคะ ถ้าใบของบอนสีนะคะเขามีลักษณะโตนะคะ พุ่มกอของเขาใหญ่กว่ากระถางที่เราใช้ปลูกเขาแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็ควรเปลี่ยนให้เขาได้แล้วนะคะ และอันที่สองนะคะที่เราต้องสังเกตนั่นก็คือลักษณะรากที่ก้นกระถางนะคะ ถ้าเขาโผล่ออกมาก้นกระถางเยอะแบบนี้นะคะ ลักษณะรากนะคะ เราก็ควรต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าดินนะคะที่อยู่ในกระถางของเขาแล้วก็พื้นที่กระถางของเขาแบบนี้นะคะ อาจจะไม่พอสำหรับการหาอาหารของเขาแล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ เราก็ จะเห็นว่าบอนสีของเรานะคะเขาก็จะโตช้านะคะ ทุกคนตัวนี้เราก็ควรต้องเปลี่ยนนะคะ และกระถางที่เราควรจะนำมาเปลี่ยนให้กับบอนสีนั้นก็คือ ควรจะเป็นกระถางดินเผานะคะ เพราะว่าลักษณะของกระถางดินเผาเขาจะสามารถ กักเก็บความชื้นในดินนะคะ แล้วก็สามารถทำให้รากของบอนสีมีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่ากระถางดินเผานะคะทำมาจากดินนะคะที่มีความสามารถในการกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ จึงเหมาะในการนำมาปลูกบอนสีของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยค่ะ ส่วนดินนะคะเพื่อนๆ ดินก็จะเป็นดินที่ สวนสวยได้นำมา แชร์ให้เพื่อนๆดูในครั้งก่อนนะคะว่า เป็นดินที่เราหมักด้วยใบมะขามแบบนี้นะคะทุกคนใบมะขามใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวสับละเอียดนะคะ มีดินมีปุ๋ยมี ปุ๋ยคอกนะคะ มีดินมีปุ๋ยคอกมีใบมะขาม มีใบก้ามปูนะคะ และก็เราจะผสมอันนี้ลงไปด้วยค่ะทุกคน ปุ๋ยละลายช้า การเติมปุ๋ยละลายช้าผสมลงไปกับดินปลูกนะคะ จะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับบอนสีของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ เราก็เติมดินลงไปนะคะ ให้อยู่ในประมาณครึ่งกระถางแบบนี้นะคะทุกคน วิธีนำบอนสีออกจากกระถางนะคะ ทุกคนระวังอย่าให้รากของบอนสีเขาช้ำนะคะ คือเราถ้าเป็นกระถาง พลาสติกแบบนี้นะคะ เรากดเบาๆแบบนี้นะคะ ไปรอบๆกระถางของเขานะคะ เราก็บีบแบบนี้นะคะ ทุกคนวิธีการนำ ต้นไม้นะคะ บอนสีออกจากกระถางของเขาไม่ให้รากบอบช้ำนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะประคองนะคะ กอของบอนสีของเรานะคะ เสร็จแล้วใช้มือปิดปาก กระถางแบบนี้ไว้นะคะ คว่ำลงนะคะ แล้วบอนสีของเรานะคะ ก็จะหลุดออกมาจากกระถางอย่างง่ายดายนะคะ รวมทั้งวัสดุปลูกและก็รากของเขานะคะ ที่ ไม่ได้เกิดความบอบช้ำนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการนำ บอนสีออกจากกระถางนะคะ ทุกคน เราต้องระวังนะคะ เพราะว่าอย่าให้ รากของเขาบอบช้ำนะคะ เนื่องจากเขาเจริญเติบโตดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราเอาออกผิดวิธีนะคะ รากเขาจะบอบช้ำแล้วก็จะทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโตไปอีกนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็สำคัญนะคะ เสร็จแล้วเรานำลงวางแบบนี้นะคะ ค่อยๆวางลงไปนะคะ ในลักษณะที่ให้อยู่ต่ำกว่าขอบกระถางนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แบบนี้นะคะวิธีการเปลี่ยนบอนกระถางบอนสีนะคะ เสร็จแล้วเราเติมดินลงไปรอบๆให้เต็มเลยค่ะ จริงๆตัวนี้เป็นกระถางของกล้วยไม้นะคะ แต่สวนสวยเอามาใช้ปลูกบอนสีได้ด้วยนะคะ เพราะว่ากระถางกล้วยไม้เขาจะมีลักษณะมีรูด้านข้างแบบนี้นะคะ แต่เรานำมาใช้ปลูกบอนสีได้ด้วยไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ จะทำให้รากบอนสีของเรานะคะ ได้รับออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเติมดินลงไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราเติมดินลงไปรอบๆเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ก่อนที่เราจะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เราจะใช้ใบก้ามปูแห้งแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคน เราจะใช้ใบก้ามปูแห้งแบบนี้นะคะ ก็คือสวนสวยได้เก็บใบก้ามปูนะคะ มากองรวมกันไว้ที่บ้านนะคะ ได้ทำการตากแดดให้แห้งนะคะ แห้งมากๆแล้วนะคะ แล้วก็นำมากองรวมกันไว้จนเขาเกิดอาการผุกรอบแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็คือบี้ไปนี้เขาก็จะเป็นลักษณะแบบ กรอบนะคะ สามารถใช้มือขยำให้เป็นแบบ ผงๆแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคนตัวนี้ก็คือผ่านการนะคะ ผ่านการเขาเรียกว่า ตัวนี้จะเรียกว่าใบก้ามปูเก่านะคะ ทุกคนเราสามารถนำมาใช้นะคะ เพื่อเป็นวัสดุคลุมหน้าดินแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็โรยไปรอบๆนะคะ สาเหตุที่ต้องโรยวัสดุคลุมหน้าดินนะคะ ก็เพราะว่าต่อไปนี้จะเป็นเดือนมีนาเมษานะคะ ก็จะเป็นหน้าร้อนนะคะทุกคนเราก็จะคลุมวัสดุคลุมหน้าดินให้กับ บอนสีของเราในกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บกักความชื้นของเขาไว้นะคะ ก็คือช่วยเก็บกักความชื้นในกระถางของบอนสีของเราไว้ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ บอนสีเขาต้องการความชุ่มชื้นในดินมากๆนะคะ เขาถึงจะสามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะทุกคน นี่หลังจากนี้เราก็รดน้ำได้เลยนะคะทุกคน รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ ให้ทะลุถึงก้นกระถางเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ ในการย้ายกระถางให้บอนสีของเรานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตนะคะ สวยงามค่ะ แทงหลอดใหม่ๆนะคะ ที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากรากของเขานะคะ ได้พื้นที่ในการหาอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ และแถมดินที่อยู่ในกระถางเป็นดินใหม่นะคะ ก็คือเป็นดินที่เรานะคะ ผ่านการหมักนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ปลูกบอนสีโดยเฉพาะนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆ ที่เขาสามารถดูดและนำมาเลี้ยงต้นและใบของเขาให้สวยงามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการย้ายกระถางบอนสีค่ะทุกคน